สวัสดีค่ะ Popygoofilm นะคะ ก็มาพร้อมกับทรงผมใหม่เลยนะคะ อืม คือก่อนหน้านี้มีสัมผัสผู้ติดเชื้อนะคะ ทำให้ต้องกักตัวนะคะ แล้วก็ตรวจ วันนี้ผลก็ออกมาว่าเป็นบวกนะคะ ก็คือติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ จริงๆอาการมีอยู่มาสามวันแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่รู้ว่าเสี่ยงค่ะ ก็แบบปวดหัวเหมือนเป็นไมเกรนนะคะ แต่คือจริงๆอะเป็นเพราะเป็นไมเกรนอยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าเอออาจจะเป็นแบบเหมือนกับปวดหัวอะไรเงี้ย แล้วก็แบบปัญหาสายตา ก็เลยแยกกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ มากินข้าวอะไรอยู่คนเดียวที่บ้าน คือวันนั้นคือรู้ว่าหลานเป็นนะคะ ก็เลยแบบมันเออ ก็คิดว่าเออเราอะน่าจะเสี่ยงถัดมา ทีนี้วันนั้นก็ยังไม่ได้มีอาการอะไร พอวันพฤหัสนะหลานชายที่ป๊อปคุกคีอยู่นะคะ ก็มีอาการออก พี่ชายก็คือโทรมาบอกว่าเออ ไม่ต้องเข้าไปหาหลานนะอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนหลานน่าจะมีอาการแล้ว เราก็เลยแยกกักตัวมาทันทีเลยจากในบ้านนะคะ ก็คือไม่ คือจริงๆก็ไม่ได้เข้าบ้านหลังใหญ่มา สองสาม วันแล้วหลังจากที่รู้ว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยง ก็เนื่องด้วยคุณยายก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ รวมถึงอายุเยอะ ส่วนพ่อก็คือเพิ่งป่วยมานะคะ เลยค่อนข้างจะระวัง วันนั้นเนี่ยมีอาการเจ็บคอแต่แบบเจ็บไม่เยอะ ก็เหมือนมีน้ำมูก เสมหะก็มีแต่ไม่เยอะ เหมือนไข้หวัดเหมือนภูมิแพ้อะไรเงี้ย คือปกติเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้อะไรเออ ก็กินยานอนอะไรเงี้ย ก็นอนไป ก็วันนั้นก็คือมีการกินฟ้าทะลายโจรดักไว้ด้วยอะไรเงี้ย พอตอนเย็นตื่นมาตรวจหน่อยก็ดีอะไรเงี้ย จริงๆอะวันพุธอะตรวจแล้วนะคะ ผลไม่พบเชื้อ พอวันพฤหัสก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งไม่พบเชื้ออีก แต่วันศุกร์เนี่ยคืออาการจะเพิ่มมากขึ้นคือเจ็บคอมากกว่าเมื่อวันพฤหัสเยอะ เจ็บแบบที่ว่ากลืนน้ำลายก็ลำบากอะไรเงี้ย แล้วเสมหะคือรู้สึกเลยว่าแบบเหมือนเสมหะเต็มคอเลย <coughs> นอนก็คือแบบเหมือนกับ คือยังไง มัน มันหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ เป็นหวัดคัดจมูกอะไรเงี้ย ก็กินยาตามอาการปกติ วันนั้นก็ยังกินฟ้าทะลายโจรนะคะ ตรวจวันศุกร์ก็ยังไม่พบเชื้อ ก็เลยยังพูดกับพี่อยู่เลยว่าเออแบบมันถ้าไม่พบเชื้อนี่อาจจะคิดมากหรือไม่ก็เป็นไข้หวัดแล้วไหมอะไร วันนี้วันเสาร์นะคะ ก็ตื่นมาคืออาการเจ็บคอน้อยลง ลดน้อยลงเลย ก็ดีขึ้นนะคะ อาการเจ็บคอดีขึ้น แต่อาการที่เพิ่มขึ้นมาคือไอแบบไอแห้งๆ ไอตลอดอะไรเงี้ย ไอมาก ถ้าไอมากๆ คือจะเหนื่อย <coughs> วันนี้นะคะก็แบบเหมือนกับเครียดแล้วว่าคือเราไม่รู้ถ้าสมมติเราเป็นคือเราจะได้รีบหายากินใช่ไหม ก็เลยคุยกับแม่ว่าเออแบบมันจะไปตรวจแลบดีไหมอะไรเงี้ยวันนี้คือวันวันเสาร์แล้วแม่ก็บอกว่า เดี๋ยวลองงด ตกฟ้าทลายโจรดูก่อนแล้วตรวจเองดูก่อนเผื่อว่ามันจะขึ้นอะไรวันนี้คือเหมือนอาการมันคือไอใช่ไหมแล้วก็เสมหะก็ยังคงมีน้ำมูกเนี่ยก็คือจะมีแบบมันเสมหะคือจะมีทั้งสีใสแล้วก็สีเขียวอะไรครั่นเนื้อครั่นตัวแปลกๆคือเจ็บในกระดูกแบบเหมือนเหมือนเมื่อยในกระดูกตลอดเวลาอะไรเงี้ยแบบมีปวดหัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็กินยาอะไรเผอิญว่าพี่เขาก็จะตรวจกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันขอให้พี่เขาที่แบบชำนาญมาช่วยตรวจให้ก็สรุปก็คือผลขึ้นเป็น <coughs> ตอนนี้ก็คือเข้าสู่กระบวนการรักษานะคะแบบมันก็ทำเรื่องยื่นไปอสมนะคะเพื่อที่จะขอให้อสมเนี่ยออกหนังสือแล้วก็ยื่นเรื่องไปทางโรงพยาบาลเพื่อจะขอยาอีกทีนึง แต่ด้วยความที่มันติดวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็คือต้องรอยาวันจันทร์ ซึ่งก็ เผลอๆวันจันทร์อาจจะหายแล้วก็ได้นะไม่รู้แต่อาการตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะถ้าพูดว่าไหวไหมก็คือไหวไม่ได้แบบหนักหน่วงอะไรก็คือถ้าอาการณปัจจุบันไข้อะป๊อปไม่มีนะก็ยังไม่มีไข้คือยังไม่แตะสามสิบเจ็ดเลยตั้งแต่แบบมีอาการมาก็หวังว่าจะหายในเร็ววันวันนี้ก็คือน่าจะเป็นวันแรกที่ <coughs> เชื้อขึ้นนะคะก็คือวันแรกที่เป็นยังไงอยากจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าโควิดซีซั่นนี้ที่เป็นเนี่ยเป็นยังไงนะคะจริงๆก็อยากจะขอบคุณพี่ๆป้าๆนาๆแล้วก็ทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจแล้วก็ซื้อขนมมาให้ทำกับข้าวมาให้ทุกอย่างคือแบบมันน้ำหนักที่ที่ลดนี่คิดว่าช่วงที่เป็นโควิดนี่น้ำหนักอาจจะขึ้นขอบคุณในน้ำใจแล้วก็ ความใส่ใจของพี่ๆป้าๆนะคะพ่อแม่ทุกคน รวมถึงเพื่อนๆที่ทักมาแนะนำวิตามินนะคะขอบคุณมากจริงๆเจอกันวันต่อไปนะคะอยากจะมารีวิวให้ฟังว่าโควิดรอบนี้กี่วัน บาย
ตอนนี้นะคะก็หลังจากที่ผ่านพ้นมรสุมแล้วก็ไอมาทั้งคืนนะคะ ก็วัดค่าออกซิเจนในเลือดยังปกติเนาะ
วันนี้เป็นวันที่สองที่ตรวจเจอนะคะก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะคะก็ไอไม่ได้หยุดเลยหายใจค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะได้รับยาแล้วนะคะจากอนามัยแล้วก็ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะอีกทีนึง เพื่อยื่นประกันนะโอเคบาย
สับปะรดนะคะ แล้วก็ส้มอยากกินส้มป้าก็ซื้อส้มมาให้นะคะ ก็มีก๋วยเตี๋ยวจริงๆ กินไปแล้ว <coughs> ไอหนักมากทุกคน
เอ้ยเหนื่อยมากกินส้มกันดีกว่าทุกคนเผื่อจะดีคอ <coughs> ไอโชว์ค่ะ เหมือนตัดผมรับโควิดเลยอะ วันนี้นะคะไม่มีเจ็บคอแล้วนะคะ เหนื่อย เหนื่อยอะแบบพูดก็ยังเหนื่อยเลยอะ <coughs>
อันนี้นะคะก็คือน้าในหมู่บ้านนะคะ เอาขนมจีนมาให้น่าจะเอามาตั้งไว้ตอนเช้าเปิดประตูมาก็เห็นเลยนะคะ <laughs> ก็เรียกขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาหา ให้ดูค่ะว่าขนมที่พี่ซื้อมาให้เยอะขนาดไหนแค่ให้ดู ก็คือขนมแบบนึงนะคะที่พ่อพี่ซื้อมาให้นะคะแม่ซื้อมา อันนี้คือส่วนหนึ่งเดี๋ยวไปดูในตู้เย็นกันนะคะว่าเยอะขนาดไหนเอ๊ะนะคะ ก็คือช็อกโกแลต คืออยากกินช็อกโกแลตหนักมากนะคะแต่คิดว่าน่าจะอยากกินไม่ได้ เพราะว่ามันยังมีอาการไอร่วมอยู่นะคะเค้กช็อกโกแลตนี้พี่เติ้ลซื้อมาให้ค่ะเค้กช็อกโกแลต ก็แม่ซื้อโอวัลตินมา <laughs> คือเป็นคนชอบช็อกโกแลตมากแล้วก็แบบเหมือนกับขอน้ำส้มไปนะคะพี่เติ้ลก็ซื้อน้ำส้มอเมซอนมาให้ อย่าคิดว่าคง คงกินแต่แล้วรอดีขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็มีข้าวต้มนะคะอันนี้คือยังไม่ได้เปิดเลยนะคะให้มาสอง กล่อง แล้วก็มี เค เอฟ ซี อันนี้เยอะมากจริงทุกคน แล้วก็มีเนื้อปลานะคะคือกินไม่ทันจริงๆมีช็อกโกแลตคืออยากกินมากนะคะแต่ว่า <laughs> มันไม่มีความแบบมันคือมันกินแล้วมันทรมานอ่ะ ก็เลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวให้อาการดีขึ้นก่อนแล้วค่อย กินนะคะ โอเคจบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ
วันนี้นะคะก็คือตื่นเช้ามาเพื่อที่จะไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ช่วงนั้นที่ป๊อปเป็นเป็นช่วงที่โควิดกำลังแบบเหมือนระบาดหนักเลยนะคะ คนไข้จะล้นโรงพยาบาลนะคะ ก็จะรับคนนะคะ ห้าร้อย คนต่อวันนะคะ แออัดมาก คือคนไปต่อคิวรอรับบัตรคิวกันเยอะมากนะคะ การป่วยแล้วไปเจอสถานการณ์แบบนั้นนะคะ มันค่อนข้างที่จะหดหู่ใจมากนะคะ คือสถานการณ์โควิดในช่วงนั้นคือค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ ทุกคนคือป่วยกันเยอะมาก
หลังจากที่ไข้ขึ้นไปนะคะ หลังจากที่กู้ร่างได้นะคะ แล้วก็อพยพไปเมื่อวานไปอยู่กับบ้านพี่ชายนะคะ บ้านน้า ก็อันนี้ก็ทำการ กลับมาพยายามกู้ร่างกลับมานะคะ ได้ยาแล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นโรตี ก็ กินกันเลย ไม่รู้จะไออีกไหมนะคะ ขอบคุณพี่เติ้ลนะคะ โรตีบางลีสภาพ <coughs> โซน้อยกว่าเมื่อวาน
จริงๆนะคะป๊อปตั้งใจที่จะถ่าย vlog เนี้ยให้จบในช่วงที่กักตัวโควิดจนกว่าจะหายนะคะ แต่ว่าหลังจากคลิปนี้นะคะ วันถัดมาป๊อปไอแล้วก็อ้วกหนักมากนะคะ คือไม่ว่าจะพูดอะไรก็คือจะไอและอ้วกตลอด เลยทำให้ไม่สามารถที่จะพูดหรือถ่ายคลิปต่อจนจบได้นะคะ ก็คือได้แค่วันที่สี่ อาการโควิดของป๊อปที่หนักๆสุดเลยคือการไอและอ้วกนี่แหละค่ะ คือป๊อปเป็นมาหลังจากหายโควิดนะ สามเดือนเต็มๆนะคะ กับการไอและอ้วกนะคะ เป็นอะไรที่ทรมานมากๆ พูดได้เลยนะคะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยขอเป็นแค่ครั้งเดียวก็พอนะ คือมัน หนักหน่วงมากจริงๆสำหรับบ๊อบนะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรหลายอย่างหลังจากที่หายโควิดนะคะ เพราะเป็นลองโควิดนะคะ พ่วงด้วยซึมเศร้าจากอาการลองโควิดนะคะ รวมถึงไอและอ้วกนะคะ ก็ยังมีอย่างเรื่อยๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ทรมานจิตใจ และร่างกายเรามากนะคะ ในช่วงนั้นกว่าจะผ่านมาได้คือมันไม่ง่ายเลยสำหรับป๊อปนะ คือก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ แม้ว่าตอนนี้โควิดจะเจือจางไปแล้วนะคะ แต่ร่างกายกับสุขภาพก็ยังคงอยู่กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ